องค์หญิงเจินหลินคุกเข่าให้กับน้องสาวพร้อมกับกล่าวว่าพี่ขอโทษที่กล่าวหาว่าเจ้าไปแบบนั้นพี่ไม่น่าหูเบาหลงเชื่อไอ้อสูรชั่วนั่นเลยมันชั่วถึงขั้นพูดปรักปรำเจ้าให้พี่ฟัง ชูหลานพยุงตัวเพื่อนให้ลุกขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า ข้าว่าตอนนี้เจ้าควรไปขอโทษเฉียนฟงได้แล้วนะเจินหลินเขารักเจ้ามากนะตอนที่รู้ว่าเจ้าหายตัวไปเขาก็ออกตามหาเจ้าแทบพลิกแผ่นดิน ขอบคุณทุกท่านมากและข้าขออภัยทุกคนด้วยตอนนี้ข้าจะรีบไปหาเฉียนฟงองค์หญิงตรัส แต่เมื่อองค์หญิงทรงออกตามหาเฉียนฟงจนทั่วจวนก็ไม่พบเขาพระองค์ก็ทรงกันแสงจนลู่หยางยอมใจอ่อนยอมเดินไปบอกพระองค์เฉียนฟงจะเดินทางไปเมืองหมาป่าในวันพรุ่งนี้ตอนนี้เจ้าไปพบเขาที่โรงเตี๊ยมเถิด องค์หญิงเจอหลินรีบไปหาเฉียนฟงที่โรงเตี๊ยมทันทีณโรงเตี๊ยมองค์หญิงทรงถามเซียวเอ้อถึงห้องสามีของตัวเองจากนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องนั้นทันทีเพราะเฉียนฟงไม่ได้ล็อกห้อง เจ้ามาทำอะไรที่นี่เจอหลินเฉียนฟงถาม ข้าขอโทษที่เข้าใจเจ้าผิดไปข้ารู้แล้วว่าอสูรพยัคฆ์มันหลอกข้าท่านกับน้องข้าเป็นผู้บริสุทธิ์พวกเรากลับไปที่จวนเสด็จพ่อกันเถอะนะ องค์หญิงตรัส ข้าตัดสินใจแล้วเจินหลินมนุษย์กับอสูรคงอยู่ร่วมกันไม่ได้จริงๆพวกเราแยกกันอยู่กันคนละที่เถิดเพื่อความปลอดภัยของเจ้าเองด้วยเฉียนฟงกล่าวไม่ท่านอยู่ที่ไหนข้าก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วยองค์หญิงตรัส อย่าเลยเจินหลินตอนนี้ปอกกำจัดมารก็หายไปแล้วหากข้าเป็นอสูรที่คุมสติไม่ได้ข้าอาจเผลอทำร้ายเจ้ากับลูกเจ้ากลับไปเสียเถิดเฉียนฟงกล่าว เจ้าไม่รักข้าแล้วหรือ องค์หญิงทรงมีน้ำตาคลอ เพราะข้ารักเจ้าข้าถึงต้องทำแบบนี้ลาก่อนเจินหลินเฉียนฟงหันหลังให้กับพระองค์ องค์หญิงเจินหลินจึงทรงกลับไปที่จวนท่านอ๋องเพียงลำพังทุกคนที่จวนกำลังรอต้อนรับการกลับมาของเฉียนฟงแต่ก็ต้องผิดหวังที่เห็นองค์หญิงทรงเสด็จมาแต่เพียงผู้เดียว มันเกิดอะไรขึ้นนะเจินหลินทำไมเจ้ามาคนเดียวล่ะแล้วเฉียนฟงไปไหนลู่หยางรีบถาม องค์หญิงเจินหลินลงเข้าไปกอดชูหลานและทรงกันแสงยังไม่อายทรงตัดไม่เป็นคำว่า เฉียนฟงตัดสินใจไปเมืองหมาป่าเพียงลำพังตอนนี้เขายอมแยกกันอยู่กับข้าเพราะเป็นห่วงอันตราย หากเขากลายเป็นอสูรไร้สติ ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วก็ปล่อยเขาไปเถิดส่วนชูหลานเจ้าก็พาเจอหลินไปนอนเถอะนะท่านมุนซือกล่าว ชูหลานจึงประคององค์หญิงไปบรรทมที่ห้องถึงกระนั้นองค์หญิงเจินหลินก็ทรงกันแสงไม่หยุด ชูหลานมองไปก็นึกสงสารเพื่อนแต่ไม่อาจทำอะไรได้ ท่านกุนซือท่านไม่มีหนทางช่วยเจินหลินเลยหรือขอรับ ลู่หยางสงสาร ข้ามีแผนการเอาหูมาสิท่านกุนซือกระซิบ เช้าวันรุ่งขึ้นลู่หยางไปที่โรงเตี๊ยมแต่เช้าเพื่อไปหาเฉียนฟง เจ้าจะมาส่งข้าอย่างนั้นหรือเฉียนฟงสงสัยเปล่าฝ่าบาททรงมีภารกิจให้ข้ากับเจ้าช่วยกันทำน่ะ ลู่หยางกล่าวภารกิจอะไรเฉียนฟงสงสัย ออกตามหาพระชายาของฝ่าบาทพระชายาทรงพลัดพรากไปในระหว่างที่อสูรพยัคฆ์จับตัวฝ่าบาทไป ลู่หยางกล่าวงั้นไปสิแล้วทำยังไงเฉียนฟงสงสัยคงต้องพึ่งพาลูกน้องของเจินหลิน ลู่หยางกล่าว พวกเราต้องติดต่อลูกน้องของเจินหลินเองงั้นหรือทำไมไม่ให้เจินหลินติดต่อให้เฉียนฟงสงสัย นางกลับไปที่บ้านสมุนไพรเห็นว่าอยากไปสงบสติอารมณ์อยู่ที่นั่น ลู่หยางกล่าว งั้นหรือ งั้นรีบไปกันเถอะข้าจะได้รีบออกเดินทางไปเมืองหมาป่าเสียทีเฉียนฟงใจร้อนณกลางป่าที่นัดหมายลู่หยางเป่าใบไม้ตามที่องค์หญิงเจินหลินทรงสอนหลังจากนั้นลูกน้องทั้งห้าก็ออกมาปรากฏตัวแต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้ปกปิดใบหน้าทำให้รู้ว่าผู้ชายทั้งห้าคนหน้าตาดีมากจนเฉียนฟงแทบอึ้ง มีอะไรให้รับใช้งานหรือตัวแทนลูกน้องกล่าว ฝ่าบาททรงอยากให้สืบหาตัวพระชายาน่ะอันนี้คือภาพวาดเหมือนของพระชายาพวกท่านรีบไปสืบหาร่องรอยเถิด ลู่หยางยื่นม้วนผ้าพาดให้ แล้วค่าตอบแทนล่ะ ผู้ชายคนกล่าวเสร็จงานข้าจะจ่ายให้500ตำลึงลู่หยางกล่าวได้พวกข้าจะรีบดำเนินการเดี๋ยวนี้ล่ะ ลูกน้ององค์หญิงเจอหลินอีกคนกล่าวหลังจากนั้นลูกน้องทั้งห้าก็แยกย้ายกันไปสืบทันที ทำไมพวกเขาถึงหน้าตาดีแบบนี้ล่ะเชียนฟงกล่าวอ้าวนี่เจ้าเพิ่งรู้หรือเจินหลินไม่ได้บอกเจ้าอย่างนั้นหรือ ลู่หยางกล่าว ไม่เคยนางไม่เคยบอกข้าเชียนฟงขมวดคิ้ว โชคดีที่นางทำงานกับพวกเขาอีกไม่นานนางคงลืมเจ้าได้เองนั่นแหละต่อไปนางคงอาจได้แต่งงานกับใครสักคนคงเป็นหนึ่งในห้านี่แหละนะ ลู่หยางแกล้งพูดเชียนฟงเริ่มกำหมัดแน่น แล้วใครจะไปยอม อ้าวเดี๋ยวสินั่นเจ้าจะไปไหนน่ะ ลู่หยางกล่าว เมื่อเห็นเฉียนฟงมุ่งหน้าไปที่บ้านสมุนไพรท่านกุนซือก็ปรากฏตัว ท่านรู้ได้ไงว่าเฉียนฟงจะต้องหึงแล้วรีบไปหาเจินหลินลู่หยางสงสัย เจ้าคงไม่รู้ว่าชนเผ่าหมาป่าขี้หวงมาขนาดไหนเฉียนฟงเองก็คงไม่ต่างกันนักหรอกท่านกุนซือกล่าว ก็หวังว่าเจินหลินจะไม่โดนอะไรนะ ลู่หยางเริ่มเป็นห่วงเจินหลิน ข้าคาดการณ์ว่าเขาคงพาเจินหลินไปตั้งรกรากอยู่ที่อื่นนั่นแหละ พวกเรารีบกลับไปที่จวนท่านอ๋องกันเถอะ เพราะต้องอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านอ๋องฟัง ท่านกุนซือกล่าว ขอรับท่านกุนซือ ลู่หยางเดินตามท่านกุนซือไปทันที องค์หญิงเจินหลินทรงปลูกพืชสมุนไพรอยู่ข้างบ้านในสภาพเหม่อลอย ทำให้พระองค์ทรงเผลอเหยียบก้อนหินจนข้อเท้าพลิกแล้วล้มไปกองกับพื้น พระองค์ทรงพยายามลุกขึ้นแต่ลุกไม่ไหวจนกระทั่ง เฉียนฟงฉุดพระองค์ลุกขึ้นแล้วให้พระองค์ทรงขี่หลัง ระหว่างนั้นทั้งสองก็คุยกัน เมื่อองค์หญิงทรงทอดพระเนตรเห็นเป็นหน้าสามีทำให้พระองค์ทรงดีพระทัยมากและกล่าวว่า นี่เจ้าอภัยข้าแล้วหรือ เจ้าจะกลับมาอยู่ข้าแล้วใช่ไหม ข้าไม่เคยโกรธเจ้า เฉียนฟงกล่าว ว่าแต่ทำไมเจ้าไม่พาข้าเข้าไปในบ้าน แล้วเจ้าจะพาข้าไปไหน หรือว่ากลับจวนเสด็จพ่อ องค์หญิงกล่าว ข้าจะพาเจ้าไปตั้งรกรากในดินแดนอันไกลโพ้น เฉียนฟงบอกแผน ทำไม ล่ะ ทำไมต้องไกลถึงที่นั่นด้วย องค์หญิงทรงสงสัย ทำไมเจ้าไม่บอกข้าว่าลูกน้องเจ้าหน้าตาดีทั้งนั้น ก็เจ้าไม่เคยถามนี่ แล้วเจ้าไปเห็นพวกเขาแล้วหรือ ใช่ และข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าทำงานกับพวกเขาอีก ข้าไม่ทำงานกับพวกเขาก็ได้ แต่ไม่เห็นต้องไปไกลเลยนี่ พวกเราไปใช้ชีวิตอันสงบเหมือนมิติอนาคตนั่นเถิด ข้าฝันเห็นลูกชาย ข้าอยากได้ลูกชายเต็มแก่แล้ว แล้วเจ้าจะเดินแบกข้าอยู่อย่างนี้นั้นหรือ ทำไมไม่หารถม้าดีๆล่ะ ข้ากะว่าจะหาโรงเตี๊ยมใกล้ๆนี้ก่อนนะที่รัก มาเข้าหอกันก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อก็แล้วกัน พอไปถึงดินแดนแห่งนั้น เจ้าจะได้ท้องพอดี เฉียนฟงบอกแผน แล้วข้าจะมีแรงเดินทางได้ยังไง น่า เดี๋ยวข้าให้เจ้านอนพักในรถม้านั่นแหละ เดี๋ยวสิ พวกเรายังเดินทางไปไม่ถึงไหนเลยนะ นี่เจ้าจะเข้าโรงเตี๊ยมข้างหน้านี้เลยหรือ องค์หญิงทรงตกพระทัยในความใจร้อนของสามี เมื่อคืนข้าคิดถึงเจ้ามากเลยนะเจินหลิน ตอนนี้ข้าอดใจไม่ไหวแล้วจริงๆ พวกเราพักโรงเตี๊ยมนี้ก่อนเถอะนะ เฉียนฟงยอมเผย เดชะบุญ เพราะองค์หญิงเจินหลินทรงเจ็บข้อเท้า พระองค์จึงทรงหนีไปไหนไม่ได้ คงต้องปล่อยเลยตามเลย อีกไม่นานพระองค์คงได้ตั้งครรภ์สมพระทัยแน่นอน